เฮ้ยทำไมมันค้างอ่ะของ daddy มันค้างไปแล้ว แล้วมามี่ช่วยด้วยมามี่ช่วย
มันไม่ได้ มันไม่ได
ยังไงยัง้ไงจะยังไง
มันเพิ่มกติการะหว่างทางว่าใครแพ้เนี่ยมันจะต้องโดน
จะยังไง ทำโทษ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องน้องอะตอมิกบอยนะครับผมเฮ้
เอาตอนสวัสดีทุกคนก่อน
อะตอมสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับเขินเขิน
สวัสดีค่ะ
ครับก็วันนี้เราจะมี
ค่ะ
challenge มาเล่นกันในครอบครัวของเรานะครับเป็นการแข่งกันระหว่าง
Daddy อุ่ย
daddy กับ mommy นะครับ
เราจะมาแข่งกดเกมแมวกด Pop It ไม่ใช่ Pop It
PopCat
PopCat PopCat ตอนนี้ในทวิตเตอร์ PopCat กำลังดังมากแล้วตอนนี้นะคะ ประเทศไทยถึงอันดับหนึ่งแล้ว โอ้โหสุดยอด
ความจริงอะตอมก็เล่นได้นะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาเข้าใจกฎที่เราจะเล่นกันหรือเปล่า เอาไว้ว่า daddy กับ mommy แข่งกันก่อน กติกาก็คือภายใน1
กติกา
นาทีใครจะกดได้เยอะกว่ากันนะครับ
อะตอมแข่งด้วยไหม
กอแกง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคครับก็ อันนี้จะเป็นของมัมมี่นะครับส่วนอันนี้เป็นของ daddy ฮะ
ตอนนี้นาฬิกาจับเวลา
อันนี้คือนาฬิกาจับเวลา
มี เด
อะตอมมานั่งด้วยกันเร็ว มาช่วยมามี อะตอมเป็นหน่วย support ของมามี
ได้เลย
นี่ มา
โอเค
เอายัง
มา
เดี๋ยว
โอเคมา3 2 1ไป
Daddy
เอ้ยทำไมมันค้างอ่ะของ daddy มันค้างไปแล้ว เอาแล้ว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 อะไรอะอะไรอะค้างไปแล้ว เอาแล้วครับผม daddy ก็มาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมไป800แล้วทำไมอันนี้มันขึ้น500เองอะ แพ้แล้วทำไมของอุ้ยมันค้างอะทำไมของ daddy มันค้าง โอ้ยทำไมมันค้าง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมมันค้างอย่างนี้ ทำไมมันอย่างนั้นล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะจบแล้ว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 ทำไมอย่างนั้นล่ะ โอเค โอ้ย
เอา โอ้ยหยุดหยุดหยุดเกินมาเท่าไหร่เนี่ย
ก็เราหยุดพอดีตอน1 นาทีพอดีมาเดี๋ยวเราต้องย้อนภาพกลับไปนะตอน1 นาทีนะว่าเราได้เท่าไหร่โอเคครับก็หลังจากที่ daddy กับ mommy แข่งกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้ น้องอะตอมเขาก็อยากจะเล่นด้วยใช่ไหม
เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร
กดแมวใช่ไหมอยากกดแมว อ๋ออย่ากดดึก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 นะโอเคอย่างนั้นก็เดี๋ยวเรา Daddy จับเวลาแป๊บหนึ่งนะ มา มามี่พร้อมที่จะช่วยอะตอมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคนะมา
โอเคใช่ POPCAT
โอเคพร้อม ครับมา3 2 1ไป เร็ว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 ตอมกดต่อกดต่อเร็ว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  เร็วเร็วเร็วมามี่ช่วยด้วยมามี่ช่วย มามี่ช่วย เร็ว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 เอาแล้วเวลายังเดินดูเวลายังเดินอยู่ อะตอมช่วยมามี่เร็ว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 
ไอ้นั่งหัวเราะ
เร็ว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  ตอมช่วยมามี่เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอาแล้ว40 วินาทีแล้ว40 วินาทีแล้วเร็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 ว โอ้ยมามี่โอ้โหกดให้อะตอมโอ้โห ว้าทำไมมีแต่ปาก เอาละ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เอาหยุด
แมวหายไปแล้ว
เรามาดูกันว่า ของน้องอะตอมจะทำไปได้860
เหมือนอะตอมไม่ได้เลยเนาะ ให้หมอมีเล่นได้คะ
โอเคครับก็ตอนนี้นะฮะ
ผลคะแนนออกมาแล้ว
ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับ เราแข่งกันเสร็จแล้วนะครับ ที่หนึ่งนะครับ 1,734 นะครับ ก็คือ มามี้ฮูกนะครับผมแล้วก็ ที่สองก็คือ Daddy นะครับ 1,107 นะครับ ส่วนคนสุดท้ายก็คือ น้องอะตอมนะครับ 860
ส่วนใหญ่เป็นแม่ฮูกกดซะมากกว่า
โอเคก็ ลากันไปเลยแล้วกันนะครับเท่านี้แหละ
มันไม่ได้
ยังไงจะยังไง
มันเพิ่มกติการะหว่างทางว่าใครแพ้เนี่ยมันจะต้องโดน
ทำโทษคะแนนต่ำสุดโดนทำโทษงั้นก็ต้องเป็นน้องอะตอม
ไม่เกี่ยว
ยังไงครับ
เดี๋ยวจะให้อะตอมนะคะเป็นคนโปะแป้งให้ Daddy นะ
งั้นก็คือ เป็นการแข่งแค่ของ Daddy กับมัมมี่ใช่ไหมอะตอมไม่เกี่ยวใช่ไหม
อะตอมไม่เกี่ยว
อะตอมอะเอาแป้งใส่มือ เอาแป้งใส่มือแล้วนี่แป้งเยอะเลยแป้งใส่มือ เอาทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ทำมือสองมืออย่างนี้ทำมือมาต่อกัน เอาแม่ทะเอาแม่เทแป้งให้
นี่แม่เทแป้งให้ ให้กล้องดู
เท่านี้นะ อ่ะ ยังไงต่อ
อ่ะอะตอมโปะหน้า Daddy เลยเอาไปป้ายหน้า ไปนะ โอ้โหถูนะพี่ เฮ้ยมันดูยังไม่เยอะพอนะแต่
ยังไม่เยอะพอ โอ้ย
นี่ไง
อ๋อ
ออกไหม โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องอะตอมิกบอยด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับผม ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอตรงนี้ไป จับละลายกดไลค์กดแชร์หน่อยครับขอบคุณครับ